ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่รู้จักคำว่าควอนตัมหรืออยากทราบรายละเอียดมากขึ้น ก็สามารถคลิกได้ที่ไอคอนทางด้านขวานะครับ โดยคลิปในเซตนี้จะเป็นส่วนของทฤษฎีควอนตัมแบบเก่า ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาก่อนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ก่อนที่จะมีแนวคิดใหม่ที่จะกล่าวถึงในคลิปนี้ ถ้าพูดถึงกลศาสตร์คลาสสิกก็ต้องนึกถึงนิวตันและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน สมการที่เป็นหัวใจสำคัญที่เรามักจะเห็นกันบ่อยก็คือ F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่ในกลศาสตร์ควอนตัมนั้น สมการที่จะเป็นหนึ่งในเสาหลักสำคัญของเรื่องกลศาสตร์ควอนตัมคือสมการชโรดิงเจอร์ ช่วงคริสต์มาสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เอ็ดวิน ชโรดิงเจอร์ได้ต้องการสมการที่จะสามารถอธิบายปรากฏการณ์พิเศษของอะตอม โดยเจาะจงไปที่ทวิบทคลื่นและอนุภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่พิจารณาว่าคลื่นสามารถแสดงสมบัติของอนุภาพ และอนุภาพก็สามารถแสดงสมบัติของคลื่นได้เช่นกัน กับอีกหนึ่งหลักการสำคัญคือความยาวคลื่นเดอบรอยที่พิจารณาว่าอนุภาพในรูปแบบการห่อคลื่นดังรูปจึงเป็นผลทำให้อนุภาพสามารถแสดงสมบัติของคลื่นออกมาได้ ชโรดิงเจอร์จึงได้ประยุกต์สองหลักการนี้โดยการสร้างฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์เพื่อนำมาอธิบายอนุภาพที่ประพฤติตัวเป็นคลื่นและเรียกฟังก์ชันนั้นว่าฟังก์ชันคลื่นหรือ wave function ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ชโรดิงเจอร์ได้นำเสนอรูปแบบสมการแฮมิลโตเนียนกระทำกับฟังก์ชันคลื่นเท่ากับพลังงานรวมกระทำกับฟังก์ชันคลื่นเรามักจะเห็นสมการชโรดิงเจอร์ในรูปแบบที่คล้ายกันในรูปแบบ Dirac Notation ในกรอบสีเขียว ตัวแปร h เรียกว่าตัวดำเนินการแฮมิลโตเนียน ซึ่งสามารถพิจารณาในรูปแบบอย่างง่ายที่สุดในหนึ่งมิติ โดยเทอมสีเหลืองคือพลังงานจลน์ และเทอมสีฟ้าคือพลังงานศักย์บวกกันจะเท่ากับพลังงานรวม ซึ่งเปรียบได้เหมือนกับเราสามารถออกแบบการพิจารณาปัญหาต่างๆเหมือนกับการสร้างสมการพลังงานรวมของมวลติดสปริงหรือปัญหาอื่นๆ จะเห็นได้ว่าตัวดำเนินการแฮมิลโตเนียนนั้นจะเป็นตัวกำหนดในการหาคำตอบของฟังก์ชันคลื่นในปัญหาต่างๆ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้จากตัวดำเนินการแฮมิลโตเนียน หนึ่งในปัญหารูปแบบเบื้องต้นที่นำมาอธิบายสมการชโรดิงเจอร์คือปัญหาบ่อศักย์อนันต์หรือ Infinite Square Well ซึ่งภายในบ่อมีพลังงานศักย์เป็นศูนย์ดังนั้นในสมการชโรดิงเจอร์จะทำให้เทอมของพลังงานศักย์เป็นศูนย์ผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นี้ทำให้ได้ฟังก์ชันคลื่นที่จะมาอธิบายอนุภาคคลื่นที่อยู่ในบ่อศักย์และค่าพลังงานซึ่งมีค่า n เป็นจำนวนเต็มบวก หนึ่ง สอง สาม และไปเรื่อยๆที่จะเป็นตัวกำหนดรูปแบบของอนุภาคคลื่นในบ่อศักย์นี้ฟังก์ชันคลื่นเมื่อ n เท่ากับหนึ่งได้ฟังก์ชันคลื่นเพียงครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นดังรูปและเมื่อฟังก์ชันคลื่นที่ n เท่ากับสองได้ฟังก์ชันคลื่นเต็มหนึ่งรอบความยาวคลื่นสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดมีเส้นคลื่นบางส่วนออกมาจากบ่อซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้ฟังก์ชันคลื่นในการอธิบายซึ่งแม้ไม่ใช่นักฟิสิกส์ก็ยังรู้สึกว่ามีความไม่สมเหตุสมผลและเป็นข้อติติงของนักฟิสิกส์หลายคนที่ติเรื่องฟังก์ชันคลื่นแก่ชโรดิงเจอร์ ในเวลาถัดมาแม็กบอร์นได้นำเสนอว่าฟังก์ชันคลื่นเป็นการแสดงความน่าจะเป็นที่อนุภาคจะอยู่ในตำแหน่งนั้นมากน้อยแค่ไหนโดยการใช้ฟังก์ชันคลื่นความหนาแน่นความน่าจะเป็นโดยการนำฟังก์ชันคลื่นคูณกับค่าคอนจูเกตของฟังก์ชันคลื่นตัวนั้นจะได้ค่าความน่าจะเป็นที่จะพบอนุภาคณตำแหน่งนั้นๆเมื่อนำฟังก์ชันคลื่นของบ่อศักย์ที่ n เท่ากับหนึ่งมาคำนวณจะมีจุดที่มีโอกาสจะพบอนุภาคนี้ได้มากที่สุดก็คือจุดของตำแหน่งสูงสุดในกราฟเมื่อคำนวณด้วยฟังก์ชันคลื่นของบ่อศักย์ที่ n เท่ากับสองจะมีจุดที่มีโอกาสจะพบอนุภาคได้มากที่สุดของระบบนี้อยู่สองจุดเนื่องจากมีจุดยอดสองจุด เพื่อความชัดเจนมากขึ้นเราจึงได้เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นรูปแบบแสดงผ่านความชัดของสีในฟังก์ชันคลื่นที่ n เท่ากับหนึ่งบริเวณตรงกลางจะมีโอกาสพบอนุภาคได้มากที่สุดและบริเวณริมขอบจะพบอนุภาคได้น้อยที่สุดเมื่อพิจารณาในฟังก์ชันคลื่นที่ n เท่ากับสองที่ตรงกลางจะมีโอกาสพบอนุภาคได้น้อยที่สุดแต่เราจะพบว่ามีสองตำแหน่งที่จะมีโอกาสพบอนุภาคมากที่สุดในระบบนี้จากการตีความในรูปแบบความน่าจะเป็นที่จะพบอนุภาคในตำแหน่งนั้นๆของแม็กบอร์นทำให้โครงสร้างอะตอมของโบร์ที่มีอิเล็กตรอนโคจรรอบนิวเคลียสอย่างชัดเจนจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบโครงสร้างอะตอมแบบกลุ่มหมอกที่เรารู้จักในปัจจุบันโดยที่บริเวณใกล้นิวเคลียสเราจะมีโอกาสพบอิเล็กตรอนได้มากที่สุดตามความเข้มของสีชโรดิงเจอร์มองเห็นว่าการอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ยากต่อการที่บุคคลทั่วไปจะเข้าใจได้ง่ายจึงได้คิดวิธีการอธิบายซึ่งเรียกว่า Schrödinger's cat แมวชโรดิงเจอร์เป็นการสมมติให้สารกัมมันตภาพรังสีที่มีความน่าจะเป็นที่จะสลายตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ชั่วโมง ไปใส่ในกล่องที่มีกลไกเมื่อกัมมันตภาพรังสีสลายตัวจะปล่อยยาพิษออกมาให้แมวตาย การที่แมวมีชีวิตหรือตายเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเปิดกล่องเท่านั้น แต่เมื่อยังไม่เปิดกล่อง ความน่าจะเป็นที่แมวมีชีวิตหรือตายเปรียบเสมือนว่าแสดงสองสถานะในเวลาเดียวกัน ค่าความน่าจะเป็นจากการคำนวณได้ หนึ่งส่วนสอง หรือสถานะกึ่งเป็นกึ่งตายอย่างละครึ่ง การแสดงได้หลายสถานะในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งของควอนตัม คือการซ้อนทับทางควอนตัมหรือ quantum superposition ซึ่งในปัจจุบันการซ้อนทับทางควอนตัมได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในการทำควอนตัมคอมพิวเตอร์เพื่อให้แสดงสมบัติการซ้อนทับทางควอนตัมได้ดี จึงใช้ซูเปอร์คอนดักเตอร์ในการแสดงศักยภาพเพื่อดึงความสามารถคุณสมบัติของควอนตัมนั้นออกมา จากตัวอย่างของแมวชโรดิงเจอร์ เราจะเห็นว่าเราไม่สามารถวัดสถานะได้จนกว่าเราจะเปิดกล่อง ซึ่งนั่นเป็นปัญหาอย่างหนึ่งในการวัดสภาพของอะตอมขนาดเล็กที่อยู่ในสถานะควอนตัมได้ จึงทำได้แค่คิดทฤษฎีทางคณิตศาสตร์เพื่อคำนวณหาและคาดเดาการเกิดปรากฏการณ์ต่างๆในควอนตัมนั่นเอง สมการชโรดิงเจอร์แบ่งเป็นสองรูปแบบใหญ่ๆ คือ สมการชโรดิงเจอร์ไม่ขึ้นกับเวลา และสมการชโรดิงเจอร์ที่ขึ้นกับเวลา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เอ็ดวิน ชโรดิงเจอร์ ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในเรื่องสำหรับการค้นพบรูปแบบใหม่ของทฤษฎีอะตอม ในตอนถัดไปจะกล่าวถึงหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กและกลศาสตร์แมทริกซ์ทางควอนตัม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารของช่องนี้ให้มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ